อันนี้ก็สิเป็นบักนาวเนาะจ้ะซุ่มมื้อนี้บักนาวเฮาหลายเนาะจ้ะ มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องนะจ๊ะมาเฮ็ด น้ำยาล้างจานนะจ๊ะบักนาวนี้เฮาหั่นไว้นะจ๊ะเฮาบ่มีเครื่องมือหลายเฮาก็บีบเอานะจ๊ะบางคนก็ต้ม แต่อันนี้อยากได้น้ำนะจ๊ะอันนี้จ้ะนี่น้องอ๊อฟอ่ะน้องอ๊อฟสวัสดีครับกล้องสวัสดีครับนี่จ้ะผู้บีบจ้ะเอาบีบบีบให้เพิ่นเบิ่ง จ้ะเฮาบีบเอาแต่น้ำอันนี้มีแต่หมากสุกๆมันแล้วจ้ะหล่นจากต้นจ้ะเฮาไปเก็บเอา บางคนก็ไปต้มจ้ะต้มแล้วก็มากรองก็ง่ายแต่อยากบีบแบบอยากได้น้ำน้ำเลยจ้ะ นี่นะจ๊ะนี่เราก็ไปค่อยๆไปกรอง นี่จ้ากรอง อันนี้กรองไปแล้วนะจ๊ะหนึ่งอันนี้น้ำบีบมันนะคะน้องออฟเท ใส่ผ้าอีหยังก็ได้นะจ๊ะตะแกรงก็ได้ ใส่ผ้าขาวก็ได้แต่ว่าบ่มีจ้ะ อุปกรณ์เราบ่หลาย ใส่ผ้าเขียว กรองนะจ๊ะแล้วเราก็สิเอาไปต้มเอาเนาะฮ้อนๆอ๊อบ กรองอีกเที่ยหนึงอ่ะเอานี้มาไว้ทางพี่ เอาประเทศลงทิ้งขยะเลย ป้อนทิ้งขยะอันนี้นะจ๊ะเป็นน้ำที่เรากรองแล้ว หนึ่งรอบแม่นอบ วันนี้เราก็สินำเอาไปต้มนะจ๊ะต้มเดือดๆนะจ๊ะ สองนะจ๊ะให้เนื้อมันออกเปิดๆเทออกเท อันนี้วิธีแบบประหยัดบานๆเราเลยจ้ะ เอาเทเลยอ่ะ เต็มบ่ ลองดูนวลไป จ้าได้แล้วจ้าอ่ะ อันนี้ เราจะไปต้มกันนะจ๊ะ จ้ะเราคั้นเสร็จแล้วเรากรองเสร็จแล้วนะจ๊ะก็สิเอามาต้ม ต้มไว้แบบพอเดือดๆจักหน่อยนะจ๊ะแล้วก็สิเอาไป พักไว้นะจ๊ะให้มันเย็น น้ำลงประมาณหนึ่งแก้วนะคะ จ้ะประมาณหนึ่งแก้วประมาณครึ่งแก้วก็ได้จ้ะ แล้วก็ตีมันเกิดฟอง ตีมันเข้ากันนะจ๊ะ จ้ะจะค่อยเกิดฟองขึ้นเรื่อยๆ ตีให้เป็นเนื้อเดียวกันนะจ๊ะตีเป็นเนื้อเดียวกันเลย นี่นะจ๊ะ ตีเป็นเนื้อเดียวกัน เราก็ทยอยนะจ๊ะ เติมน้ำ เติมน้ำบักนาว บางคนก็สิใช้ตัวนี้นะจ๊ะ ที่เราเฮ็ดแล้วนี่ นี่ ที่เราตีขึ้นฟองแล้วเรียบร้อย บางคนก็สิเอาไปเทใส่น้ำบักนาวเลยนะจ๊ะ แต่ว่าเฮ็ดจั่งซั้นมันสิใช้เวลาคนโดนนะจ๊ะ เราเอาแบบตักน้ำบักนาวมาใส่ทีละน้อยน้อยนะจ๊ะ จ้ะ ใส่ไปแล้วก็คนไปนะจ๊ะทีละแก้ว เฮ็ดไปจั่งซี้นะจ๊ะ จะว่าเบิด จะว่าเบิดแล้วเป็นเนื้อเดียวกันนะจ๊ะ แล้วก็ทิ้ง ทิ้งไว้ประมาณแปดถึงเก้าชั่วโมงนะจ๊ะ ฟองก็ ก็จะยุบนะจ๊ะ น้ำก็สิใส ตัวนี้เรา เรา เรา เราบ่ได้ใช้สีผสม เราบ่ได้ใช้สีนะจ๊ะ หรือว่าเราบ่ได้ใส่ผงขมิ้นเพื่อที่สิให้สีเหลืองนะจ๊ะ นี่เราใส่แค่นี้อะจ้ะ ตีไปเรื่อยเรื่อยนี่จ้ะ พอเข้ากันแล้วจะเป็นแบบนี้ เนืดๆขึ้นเลย นี่จ้ะ เราก็คนไปเรื่อยเรื่อยให้เป็นน้ำเดียวกัน นี่จ้ะ พอใส่แล้ว คันเราอยากเป็นสี คันอยากให้เป็นสีนะจ๊ะ ก็ใส่ผงขมิ้นหรือว่าขมิ้นชันบ้านเราก็ได้นะจ๊ะ คันอยากให้เป็นสีอัญชันก็เอาดอกอัญชันจ้ะ ดอกอัญชันมาต้มเป็นน้ำยองลงนะจ๊ะ นี่จ้ะ ใส่แล้วนี่เห็นบ่จ๊ะ ใส่แล้ว เราก็เติมลงเรื่อยเรื่อยนี่จ้ะ นี่จ้ะ พอเข้ากันแล้วก็สิเริ่มหนืดเรื่อยเรื่อยจ้ะ จ้ะ พอนี่จ้ะ นี่ น้ำก็จะเป็นสีแบบนี้นะจ๊ะ จ้ะ เพราะว่าเราบ่ได้ใส่ขมิ้นบ่ได้ใส่สีผสมนะจ๊ะ เราก็สิมากรอกใส่ขวดนะจ๊ะ นี่ค่ะ